เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง rank กับ mage ขี้โกงซาต้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกจริงๆว่าใน mage เนี่ยซาต้ามันมาแรงเนาะ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย Nakroth คือ Nakroth โนหนึ่งของประเทศไทยนะเว้ย Nakroth เม็ดส้มนะครับเพราะว่าผมเป็นเพื่อนกับเขาในเกมนะก็เลยรู้นะครับว่าเขาเป็น Nakroth โนหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงกับการปะทะ Nakroth นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็100 กว่าดาวนะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
มาแล้ว ผม ว่า
Get ready.
ต้องเปลี่ยนเซตว่ะ
Minions will be deployed
เนี่ยเปลี่ยนเป็นฟอสการ์ด
in 5 seconds.
แทนไอ้ดาบสีเหลืองดีกว่าฟอสการ์ดมันได้เกราะไงมันอึดนะ ครับ
Prepare to engage.
แล้วก็เอาอาร์ติออกมาอัน2ดีกว่าผมว่า แบบนี้เนาะ ออกอาร์ติออกเพราะว่าเอามากัน ในเวลา Nakroth สับหรือว่าโดนใครสับนะครับผม เบาๆหน่อยนะ Nakroth ประเทศเอ้าเขาเป็น Nakroth เม็ดส้มเว้ยสนิเทียโอ้โห
Enemies missing.
บอกเขาว่า Nakroth ประเทศไม่ได้ โอเคแล้วก็เวลาผมเล่น mage นะครับผมจะเดินเลน carry บ่อยมากนะครับเพราะว่า ไปเลน off เงี้ยคือถ้าสมมติเราไป gank off ใช่ป่ะอาจจะได้ค่าแต่ป้อมอ่ะไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะว่าเลน off ป้อม5 นาทีแรกมันถึกใช่ป่ะ
Retreat.
แต่ถ้าสมมติเราไป carry เนี่ยสมมติเราทำเลน carry ได้นะเราได้ป้อมนะเว้ยแล้ว carry เกิด carry มาแบกเราตอนหลังอีกนะใช่ป่ะ คือ เวลาผมเล่นป่าเงี้ยก็จบ carry บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายาม เราไปเดิน carry บ่อยๆนะครับผม ไม่ค่อยแนะนำให้เดิน off นะเอาจริงๆอ่ะ แต่เดินบ้างก็ดี โอเคดูเหมือนว่า ด้านบนเราจะโดนกดนะ ทั้งลัมเบอร์ทั้งคาเฟ่ เลือดไม่พร้อมจะสู้กันเลยเพื่อน เดี๋ยวรอรับ wave นี้ก่อนครับ ดูเหมือนมันจะเอานะมวยมันเดินดูเหมือนว่ามวยมันจะเอาอ่ะเพื่อนๆดูดิ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับซาต้ามันต้องเลเวล4นะมันถึงจะเก่งเอาแล้ว Nakroth สับลมไปแล้วว่ะ กลับบ้านครับผม <laughs> เลือดไม่พร้อมนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราเลือดไม่พร้อมเนี่ยแล้วเราก็แบบไม่รู้ทำอะไรเราก็ว่ากลับบ้านเติมเลือดคุ้มสุดนะครับผม รอผมเลเวล4อ่ะ ยังพอได้เล่นบ้างนะครับถ้าเลเวล4นะซาต้า เฮ้ยเลเวล4แล้วครับมาทีนี้เรามาหาเหยื่อกันครับผม Nakroth อยู่ตรงนี้เฮ้ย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  ไปไปไป sprint sprint บินปึ๊บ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  โอ้โหอ้าวมวยแบบนี้ของฟรี นั่นแหละไม่ฟรีหรอก
Enemy has been defeated.
<laughs> ซินิเทียเราตายถือว่าไม่ฟรีนะครับผม โอเคแต่ก็ Nakroth low นะแสดงว่า Nakroth ต้องกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้แดงเขาเกิดนะเอ้ยไม่กลับด้วยเว้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
นี่มีการจิ้มผม แหม นี่คือตั้งใจมาจิ้มเลยนะเว้ยนั่นน่ะ
Ally has been defeated.
creep ไม่เคลียร์ด้วยนะ creep เคลียร์ไม่หมดด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวรอดูแล้วกันเวลาผมบินจะไม่ได้จิ้ม โอเคด้านบนโดนแล้วครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเริ่มเป็นตัดเลือดเลยนะตัดเลือดก่อนเลยนะเพราะว่า มาลอดนาคอสพวกนี้มันใส่ rune นาคอสใส่ rune ดูดเลือดอยู่แล้วนะครับผม
An ally has been defeated.
ยังไงก็ต้องเอาดูดเลือดมาก่อนนะครับ ให้ มาลอดอ้าวมาลอดตายนะมาลอดผมยังไม่ใช่ ulti นะผมยังไม่ใช่ ulti รอจังหวะสวยๆ โดนคู่แบบนี้ก็แตกดีครับมวย
Enemy has been defeated.
คือถ้าเมื่อกี้ผมจ่าย ulti กับมาลอดอะ
An ally has been defeated.
มันจะ โดนแค่มาลอดแล้วมันก็แค่นั้นนะครับผม
You have defeated an enemy.
ผมก็เลยเก็บ ulti ไว้จ่ายได้ทั้งนาคอสได้ทั้งมวยนะเมื่อกี้ ทำ damage ได้มากกว่านะครับ สวยมากเซนิเทียเอาเรื่องว่ะ โอเคมาครับ เนี่ยเห็นป่ะผมเดินเลน carry บ่อยมากนะครับผม ไม่ได้ไป off ทีเลยนะเกมนี้ <laughs> คือ off มันยืนได้อะให้ฟลอเรนติโน่มันยืนมันก็ยืนได้นะครับ แบบแต่เราปั้นคาเฟนี่ให้เขาเกิดอะโอเคกว่านะผมว่า เวลาเล่นก็พยายาม คิดถึง late game ด้วยนะว่าใครแบกเรา late game นะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันเวทว่ะมันเวทว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห โอ้ยนาคอสโอ้โหนาคอสนี่ดูความหิว
Enemy has been defeated.
นาคอสนี่คือตั้งใจเลยนะเว้ยตั้งใจที่จะเอาผมเลยอะโธ่เว้ยบินติดคืออาโธ่ไอ้กิจ
Your team has destroyed a tower.
เราไม่เดินนะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมเดินต่อนาคอสมันต้องแอบอยู่ในพุ่มเว้ยแล้วมันจะรอจิ้มผมชัวร์ๆเฮ้ยมวยมันเข้าย่าว่ะ มวยมันเข้าย่าตรงนี้นะ ของฟรีนะแบบนี้ ของฟรีโอ้เรียบร้อยกลับบ้านครับ เฮ้ยแต่นาคอสนี่คือแบบ รู้จุดประสงค์เลยว่าแบบต้องการจะฆ่าใครอะแต่คือมึงต้องการจะฆ่ากูชัดๆแบบนี้ผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษว่ะ
Been defeated.
โอเคดูเหมือนว่า ด้านบนป้อมเราโด
Your tower has been destroyed.
นซอยไปแล้วนะ
Team has destroyed a tower.
เจ็บเอ้ย ผมโอ้บินโธ่ ติดคืออีกแล้วอะไรวะทำไมซาต้ามันติดคือบ่อยจังเลยวะ คือเมื่อกี้ถ้าผมบินคือมันตายแล้วเว้ยนาคอสผมบอกเลย ปกติมันข้ามนะครับเพื่อนๆจริงๆกำแพงมันบินข้ามได้นะ แต่เมื่อกี้คือแม่งกำแพงหนาโบกปูนดีเกินว่ะโอเคผมมาดักตรงนี้นะ มันต้องมีตัวเดินผ่านมาสักตัวเลยวะเอาผมคิดนะ
No mountains are too high to climb.
เดี๋ยวนะเอ้ยมังกรมีคนตีอยู่ว่ะ ไม่มีคนตีมังกรอยู่นี่ไง ผมรู้ ผมไม่ได้รู้หรอก คือตอนแรกกะจะมาดักคนหลงนะ แต่แบบว่าโอเคได้มังกรมาถือว่าคุ้มครับ
An enemy has
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Nakroth ผม sprint หนีก่อนเลยนะสู้ไม่ได้ครับเดี๋ยวรอมี Arctic Orb อะ
been defeated.
โอ้โหโอ้โห
An enemy has been defeated.
อันนะยังจะมา เดี๋ยวผมด้านบนเราได้อยู่นะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยผมไม่กล้าเดินว่ะตรงนั้นอ่ะผมว่ามันต้องมัน Nakroth มันไม่โผล่เห็นปะ มันต้องอยู่แถวนี้เว้ย ผมบอกเลยนี่ มันอยู่แถวนี้เห็นปะ คือรู้อ่ะจริงๆคือแบบ โอ้โหดู โอ้ โอ้โดนว่ะโดนว่ะ แม่แบบเขาตั้งใจเว้ยผมรู้เลยเนี่ยเขาตั้งใจเว้ยความจริงอ่ะเขาจะไปแก๊งบนก็ได้นะแต่แบบว่า ไม่แก๊งนะครับผม เดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยวะเรามี Arctic Orb นะ โอเคดูเหมือนว่าเราต้องไปโซนคองนะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ นี่บินเลยเอาดิ เฮ้ยผมว่าได้นะมาหลอดอ่ะจริงๆปาไปปากไปหนึ่งที แต่เอาให้เตะเอาแบบนี้ลึกแบบนี้ของฟรี เอาลิกเตอร์ เฮ้ยผมไม่มี skill บินต่อแล้วว่ะ
An ally has been defeated.
โอเคได้ Arctic ออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็ ไม่กลัว Nakroth แล้วนะ Nakroth ล่วงมาก็กดแข็งจบแค่นั้นเองนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
มาเรา เล่นดัก นี่ Nakroth เร็วเหลือเกิน เขาอยู่บนนะเขาไปบนนะเราเล่นกลางได้ป่ะเนี่ย เล่นยังไม่ได้นะครับ คียังไม่มา รอก่อนครับรอก่อน ถอยถอยถอยไม่พร้อม เอาเฮ้ยโอ้โห มาขนาดนี้โอ้ตกใจหมดเลย อยู่ๆแม่งโผล่มาจากไหนวะลิกเตอร์ เดี๋ยวผมต้องอ้อมครับผมยังไม่มี ulti ผมยังไม่มี ulti ผมมีแล้วผมมีแล้วผมมีแล้ว
An ally has
ผมมีแล้วแล้วผมก็บินปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกศพต้องผ่านมือครับผม <laughs> เฮ้ยนาคอสเนบนว่ะ6 คิวนะตอนนี้6 คิวนะครับ ผมว่าตอนนี้ถ้าผมได้บินเนี่ย
Ultimate.
ต้องมีคนตายว่ะจริงๆ <laughs> คือผมว่าผมเริ่มแรงอยู่นะ
An enemy has been defeated.
นาคอสนี่น่าจะรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้แน่ๆเลยตรงๆอ่ะเขาน่าจะเล่น speed แล้วนะครับโยกเลนแล้ว
I will finish what I
เดี๋ยวเราไป โซนคองไหมเพื่อนหรือว่ายังไง เดี๋ยวออกอากูนี่ต่อนะครับ อากูนี่ก็ถือว่าจำเป็นนะสำหรับซาต้าสำหรับผมนะเวลาผมเล่นซาต้าเนี่ยออกอากูนี่ตลอดนะครับเพราะว่าได้อึดเลย 2โจมตีแรงมากนะครับผมเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์การเผานะ เอ๊ะนาคอสไปล่างว่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆ แสดงว่าน่าจะมาโซนคองกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางมันเยอะตรงกลางมันเยอะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นฟอร์เรนเดี๋ยวเฮ้ยฟอร์เรนมันยืนได้ว่ะเฮ้ยฟอร์เรนมันเอาว่ะเราบิน นาคอนขอหน่อยเถอะ
Onslaught.
โอ้มันนั่นไปว่ะ มันสไลด์หนีไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ไอ้นี่นี่โอ้ ของฟรีปะเนี่ย ผมมีบินนะผมมีบินโอเคตายก่อนครับ นาคอสเมื่อกี้ไปบนนี่ว่ะนั่นไง
Defeated.
ไปโผล่บนว่ะ เฮ้ยแต่เซนิเทียเอาล่างแล้วนะนาคอส
Tower.
กลับบ้านไม่ได้ดูทรงแล้ว เอาแตกอีก เอาจบเกมเฉยเลย จบแบบงงๆ คือ เขาไม่ได้กลับบ้านนะตอนแรกสงสัยคงคิดว่าแบบเดี๋ยวแยกดันบนอะไรประมาณนี้นะสุดท้ายมันดันพอไปโผล่บนแบบปุ๊บกลับไม่ได้นะครับเพราะว่า คาเฟนี่ไปหาแล้วไง นี่เก็บไปบัตรครับผม เดี๋ยวดูดิว่าเขายังติดเม็ดส้มอยู่หรือเปล่า ยังติดเม็ดส้มอยู่นะครับเนี่ยเห็นป่ะ นาคอสโนหนึ่ง นะครับ เล่นนาคอสมา 3,200 เกมถือว่าน้อยนะสำหรับฮีโร่ติดเม็ดส้มนะส่วนใหญ่ผมจะเห็นแล้วประมาณ 4-5,000 นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ